สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนลัคนาราศีกันย์นะคะ ครึ่งปีหลังนี้สำหรับคนลัคนาราศีกันย์แล้ว เป็นช่วงที่ดวงชะตาดีนะคะ การงานดี โชคลาภเด่นมาก ลาภทรัพย์ดี ความสำเร็จดี ครึ่งปีหลังนี้ดวงการงานดีนะคะ โชคลาภความสำเร็จเป็นที่วางได้ ลาภทรัพย์ก็ดีมาก ผลตอบแทนดี โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสที่สาม คือกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ย มีโอกาสดีให้รับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ทั้งจากอาชีพหลัก อาชีพเสริม มีโอกาสดีในการลงทุนสร้างเงินสร้างกำไร เป็นช่วงที่ผลสำเร็จดีผลตอบแทนดี มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำนะคะ ครึ่งปีหลังนี้เรื่องที่เด่นที่สุดก็คือเรื่องของโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการงานการลงทุน โชคในด้านของการงาน โชคลาภจากญาติมิตรคนใกล้ชิด เป็นช่วงที่มีโอกาสดีมากนะคะในการสร้างเงินสร้างกำไร มีโอกาสดีให้รับทรัพย์ได้ลาภลอยจากการงานการลงทุน อาจจะมีงานลอยมาเองถึงมือ หรือมีโอกาสได้กำไรเข้ามาอย่างไม่คาดคิด หรือได้กำไรมากอย่างนึกไม่ถึง หรือแม้แต่ลาภลอยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ดูดีมีให้ลุ้นด้วยเหมือนกัน ดาวมฤตยูที่อยู่ในภพสุภะทำให้มีโชคจากต่างถิ่นต่างแดนนะคะ มีโอกาสได้ข่าวดีจากแดนไกล ได้งานได้ลูกค้าจากต่างถิ่นต่างแดน ครึ่งปีหลังนี้ถ้าเอาออนไลน์เอาเทคโนโลยีมาปรับใช้ จะทำให้การงานมีโอกาสที่ดีในการรับทรัพย์ทำกำไรเข้ามามากขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดสายออนไลน์ สายเทค สายนวัตกรรม จะหันไปเอาดีทางสายมูก็ไม่ได้ผิดกติกาแต่อย่างใดค่ะ เรื่องของผู้อุปถัมภ์สนับสนุนก็ดูดีนะคะ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะไปหลบอยู่ในภพมรณะ แต่ก็จะมีดาวดวงอื่นที่คอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาทำหน้าที่แทน เข้ามาส่งเสริมดวงชะตาในเรื่องของโชคลาภและผู้ใหญ่ มาช่วยส่งเสริมโชคลาภความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ดาวพฤหัสเองถึงจะอยู่ในภพมรณะ แต่ก็ได้ตำแหน่งที่ดีอย่างราชาโชค ยังคงส่งผลดีอยู่ ทำให้มีคนให้การสนับสนุน การงานก็มีผลตอบรับ มีผลตอบแทนที่ดี เพียงแต่คุณจะต้องทำเอง ต้องลุยเองซะเป็นส่วนใหญ่ อาจจะทำให้เหนื่อยมากกว่าปกติอยู่สักหน่อยนะคะ นอกจากนี้ก็ทำให้มีโอกาสได้มรดก ได้เงินชดเชย ได้เงินประกันเข้ามา เรียกว่ามีโชคจากคราวเคราะห์ก็ว่าได้ค่ะ ส่วนดาวเสาร์ที่อยู่ในภพอริ หลักๆแล้วก็เป็นเรื่องของการต่อสู้นะคะ เป็นเรื่องของความมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ในเรื่องของความก้าวหน้า สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต เรียกว่ายิ่งสู้ ยิ่งดีค่ะ ยิ่งมีงานเข้ามาเยอะขึ้น ยิ่งมีผลสำเร็จ มีผลตอบแทนที่ดีเข้ามามากขึ้น ปี หกหก นี้เป็นปีของการต่อสู้ของคนราศีกันย์จริงๆเลยล่ะค่ะ แต่สู้แล้วการงานดี ผลตอบแทนดี ชีวิตดีขึ้น มั่นคง มั่งคั่งมากขึ้นค่ะ ช่วงไตรมาสที่สี่ตั้งแต่กลางเดือนตุลาหลังจากดาวราหูย้ายออกจากภพมรณะเข้าสู่ภพปัตตนิในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี หกหก นะคะ ดาวราหูเล็งกับลัคนาเข้าเกณฑ์พินทุบาทเป็นเกณฑ์ที่เพิ่มความท้าทายเข้ามา ดาวราหูจรมะเร็งลัคนาเนี่ยจะมาเขย่าดวงชะตาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิต ในด้านดีก็อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีการย้ายที่อยู่ย้ายบ้าน อาจจะย้ายกลับไปต่างจังหวัดก็ได้นะคะหรืออาจจะย้ายข้ามจังหวัดก็ได้ หรือบางคนก็มีโอกาสย้ายงานเปลี่ยนงานโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ย้ายบริษัท ย้ายแผนกไปทำในสิ่งที่เหมาะกับตัวเองมากขึ้น บางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนหุ้นส่วน เสียหุ้นส่วนเก่าออกไป ได้หุ้นส่วนใหม่เพิ่มเข้ามา เสียลูกค้าเก่าไปแต่ได้ลูกค้าใหม่ได้คู่ค้าคู่สัญญาใหม่เข้ามาแทน ส่วนบางคนก็อาจจะถึงขั้นเปลี่ยนคู่ครองสลัดคนเก่าที่มาตรฐานไม่ดีทิ้งไปแล้วได้คนใหม่ที่มาตรฐานดีกว่าเข้ามาแทนนะคะ แต่ในเมื่อคู่มาจากดาวราหูอันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆหน่อยนะคะว่าโสดจริงหรือเปล่าดีจริงไหม ไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นการเพิ่มปัญหาเข้ามาแทนก็ได้ ในด้านที่ต้องระวังตลอดทั้งครึ่งปีหลัง ก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาสถานที่โคจร แล้วก็หลีกเลี่ยงธุรกิจสีเทาเอาไว้นะคะเพราะจะนำความเดือดร้อนมาให้ได้ จะทำให้เป็นเรื่องเป็นความได้ แล้วก็ขอให้ระวังพวกมิจฉาชีพแชร์ลูกโซ่คอลเซ็นเตอร์ ระวังจะถูกคนไว้ใจหลอกหรือโกงหรืออาจจะเสียรู้เสียหายหรือมีปัญหาจากเพศตรงข้ามเอาไว้บ้าง ครึ่งปีหลังนี้ก็ขอให้วางแผนการงานวางแผนการเงินบริหารความเสี่ยงให้ดีด้วยนะคะรอบคอบไว้ก่อนเน้นความชัวร์เน้นความมั่นคงเอาไว้ก่อน การงานการเงินของคุณก็มีแต่จะมั่นคงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเองค่ะ ในเรื่องของการเงิน ครึ่งปีหลังนี้การเงินดีมากนะคะมีโอกาสดีมีช็อตเด็ดให้รับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆมีโอกาสได้ลาภลอยทางการงานการเงินทั้งจากอาชีพหลักอาชีพเสริม ดวงการเงินดียาวตลอดจนสิ้นปีโชคลาภเด่นมากการงานก็ดี การเงินก็ดีค่ะเป็นช่วงรับทรัพย์เลยล่ะค่ะ มีโอกาสได้กำไรเป็นกอบเป็นกำมีโอกาสได้ในสิ่งที่หวังสิ่งที่ต้องการ ช่วงกรกฎาสิงหากันยาและธันวาเป็นช่วงที่โชคลาภเด่นมากนะคะการเงินก็ดีมากเลยด้วยมีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรได้เป็นชิ้นเป็นอันเป็นกอบเป็นกำเป็นเนื้อเป็นหนังเลยล่ะค่ะ ส่วนเดือนตุลาถึงพฤศจิกาเนี่ยดวงการเงินก็ยังดีอยู่เหมือนกันนะคะเพียงแต่จะมีลักษณะไหลมาเรื่อยๆมากกว่า ครึ่งปีหลังนี้มีงานอะไรเข้ามามีโอกาสดีอะไรเข้ามาถ้าเช็คแล้วว่าดีจริงชัวร์จริง ขอให้คว้าไว้ให้มั่นนะคะสร้างผลงานให้ดีเงินทองจะได้ไหลมาเทมาค่ะ เพียงแต่ช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นช่วงที่ไม่เหมาะกับการลงทุนก้อนใหญ่นะคะ หรือทำโครงการใหญ่ อะไรที่จะต้องกู้เงินคนอื่นมาทำ หรือใช้เงินลงทุนเกินตัวเกินความจำเป็น ก็ขอให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ ในเรื่องของรายจ่ายและการลงทุนขอให้เน้นความชัวร์ เน้นความมั่นคง รักษาระดับการลงทุนและรายจ่ายให้อยู่ในระดับที่พอดีไม่มากไม่น้อยเกินความจำเป็นนะคะ และที่ต้องใส่ใจมากหน่อยก็คือช่วงสิงหา ดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินมีการเดินถอยหลังหรือเดินพักในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมถึงกลางเดือนกันยา การเงินจะมีความผันผวนเข้ามานะคะ อาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นได้ ก็ขอให้วางแผนการเงินให้รอบคอบ ดูแลบริหารการเงินบริหารความเสี่ยงกันให้ดีด้วย ช่วงไตรมาสที่สี่ ตุลาถึงธันวา หลังจากที่ดาวราหู ย้ายมาเล็งลัคนาในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาแล้ว ก็ขอให้บริหารการเงินให้ดี ระวังเรื่องของการใช้เงินเกินตัวเกินความจำเป็น หรือใช้เงินผิดประเภทเอาไว้ด้วย แล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขสถานที่โคจร ธุรกิจสีเทา และขอให้ระวังพวกมิจฉาชีพเอาไว้บ้าง จะช่วยลดโอกาสเสียเงินโดยใช้เหตุได้ สำหรับเรื่องที่ต้องระวัง ครึ่งปีหลังนี้ดาวพฤหัสยังคงอยู่ในภพมรณะนะคะ ก็ขอให้ดูแลใส่ใจสุขภาพกันต่อไป ระวังเรื่องของอาหารการกินพักผ่อนให้เพียงพอ ระวังจะบาดเจ็บกล้ามเนื้อไว้บ้าง นอกจากนี้ก็ขอให้หลีกเลี่ยง เครื่องดองของเมา อบายมุขสถานที่โคจร แล้วก็หลีกเลี่ยงการเมาแล้วขับกันด้วย จะเป็นต้นเหตุของความเจ็บป่วยเดือดร้อนได้ ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุ หลักๆเลย ดาวเสาร์อยู่ในภพอริ ก็ขอให้ระวังฟืนไฟ ไฟไหม้ ไฟฟ้าลัดวงจรกันไว้ด้วยนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาเนี่ย ขอให้ระวังเรื่องของรถราการเดินทาง และของมีคมกันให้มากด้วย ในเรื่องของความรัก ครึ่งปีหลังนี้ความรักต้องใส่ใจให้มากสักหน่อยนะคะ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตานีอยู่ในภพมรณะ และหลังจากกลางเดือนตุลา ก็ยังมีดาวราหูย้ายมาเล็งลัคนาอีกดวงหนึ่งด้วย ราหูเล็งลัคนาเนี่ย เข้าเกณฑ์พินทุบาท เป็นเกณฑ์เสียในเรื่องของความรักอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นช่วงครึ่งปีหลังนี้ คนมีคู่ก็ขอให้ดูแลความรักความสัมพันธ์ให้ดี ใส่ใจเรื่องของการสื่อสาร หนักนิดเบาหน่อยอลุ่มอล่วยได้ก็คุยกันดีๆนะคะ ที่สำคัญคือระวังเรื่องของการผิดศีลข้อสาม ระวังปัญหาจากเพศตรงข้ามเอาไว้ ระวังได้ตามนี้บรรยากาศในบ้านก็จะดีเองค่ะ ส่วนคนโสดเน้นเรื่องของการงานก่อนชีวิตจะรุ่งกว่านะคะ แล้วก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีด้วย ระวังจะถูกหลอกลวงความรัก เสียหาย เสียรู้ มีปัญหาจากเพศตรงข้าม ระวังจะกลายเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว หรืออาจจะตกกระไดพลอยโจร มีคู่ทั้งที่ไม่อยากได้ก็ได้ค่ะ ครึ่งปีหลังนี้ขอให้คนลัคนาราศีกันย์มีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ